โอ้โหมึงโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลยเหี้ยอะไรน่ะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ตายกี่รอบแล้ววันนี้เชี่ย วันนี้เรามาอยู่ใน mod pack Scape and Run Calamity กันนะ Scape and Run ปรสิตนั่นแหละมันคือ mod ปรสิตนั่นแหละมันมีคนแนะนำมานะผมก็เลยมาเล่นให้ทุกคนดูกันแล้วนะวันนี้ ก็เบื่อ Roblox แล้วมาเล่น Minecraft กันบ้างนะมันยังอยู่กับธีมเดิมๆอ่ะตอนแรกก็เป็นเล่นซอมบี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นแบบพวกปรสิตอ่ะจริงๆทุกคนก็น่าจะเคยดูมาแล้วแหละ mod มันดังอยู่นะไอ้ Scape and Run ปรสิตอ่ะที่แบบว่ามันจะมีปรสิตไปสิงพวกหมูพวกวัวพวกไก่อะไรเงี้ย แล้วพอรวมกันมันจะเป็นตัวใหญ่อ่ะนั่นแหละไอ้ mod นั่นแหละแต่ว่าเรามาเล่นกันใน mod pack Calamity นะซึ่งมันน่าจะยากกว่าเดิมมากๆเลยแหละ ก็เดี๋ยวรีบเล่นกันดีกว่าเพราะว่า เราจะต้องรีบแบบว่าสร้างเมืองสร้างอะไรเงี้ย นี่คืออะไรเอ่ย ทรายดูดเหรอ คืออะไรวะมันคือน้ำโคลนเหรอคือน้ำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปดีกว่าmod นี้มีระบบผิวน้ำเลยนะทุกคน เหมือนเดิมเลยเบื่อชิบหายขอสักหน่อยแล้วกัน ขอสัก10-20 ก้อนได้ โอ้ยโอ้ยกระบองเพชรเล็กแม่งก็ทิ่มเราวะ โหดจัดเฮ้ยมีเรืออะไรนะมันคืออะไรวะแต่ว่าอันนี้มีพีระมิดเดี๋ยวเข้าพีระมิดก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวเข้าพีระมิดกันก่อนเลย น่าจะมีของดีๆละมั้งไม่รู้ว่ามันจะเหมือนพีระมิดแบบว่าบ้านเราไหม แบบพีระมิดธรรมดาโอ้ยสัตว์ โอ้ย แหลก เล่นออนไลน์หรือเปล่าวะเนี่ยทำไมแหลกจังวะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เข้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาแล้วกันไม่เห็นเหมือนพีระมิดบ้านเราเลยดูดิเลือดเต็มจอเลยอะไปหาหมูหาวัวกินกันดีกว่านะเรา เฮ้ยถ่าน เก็บไว้สักหน่อยแล้วกันเผื่อมืดโอ้ยเที่ยงวันแล้วว่ะดูดิมีนาฬิกาข้างบนบอกด้วย ชิบหายละ เจอเหล็กเหรอ <laughs> แต่ว่าเราต้องรีบขึ้นไปแล้วถ้ามีมอนเราตายอยู่ในนี้ละไม่แบบว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะ เออแร่อะไรเนี่ย เฮ้ย แร่อะไรวะ เอาไว้ที่มือได้ปะโอ้ไม่สว่างขึ้นเลยไม่เป็นไรนึกว่าจะเหมือนแบบว่ามอดเก่านะที่ถือคบเพลิงได้อันนี้ถือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราต้องไปหาอาหารกินก่อนนะเนี่ยไม่ไหวแล้ววะเลือดแบบว่าน้อยอ่ะเอ้ยแร่อะไรวะเต็มเลยเดี๋ยวเราต่อทางขึ้นก่อนนะนาย ขอบคุณมาก นาย นายด้วย แล้วก็นาย นี่ Big Set Family Set นะครับแจกความเท่าเทียมอยู่แล้วมีเรือว่ะมีนี่มีอะไรด้วยเนี่ยมีอะไรเต็มเลยวะขอคราฟเตาเผากันแล้วกันจะได้เผาเนื้อกินนะถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะว่าแบบว่า mod นี้มันเล่นยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้เลยอะไม่รู้เลยว่าจุดหมายมันคืออะไรไม่รู้เลยอะคือมีคนส่งชื่อ mod มาให้แล้วผมก็เล่นตามนั้นแหละส่วนไอ้น้องที่บอกชื่อ mod มามันสอนด้วยนะ ว่าต้องเล่นอะไรยังไงเนี่ย ไม่ใช่มาทิ้งชื่อ mod แล้วหายไปนะเคว้งคว้างนะนี่ก้อนอะไรเอ่ยทำไมมีเหล็กเต็มเลยนี่เราจะมาเล่นไปพร้อมกันนะใครรู้ว่าใครอะไรมีแนะนำบอกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมอื่นคั่นระหว่างรอแบบว่าคอมเมนต์โอเคเฮ้ยจะมืดแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนบนเรือดีกว่านะ น่าจะเป็นความคิดที่ดีขุดทรายไปด้วยนะเพราะว่าเราไม่มีน้ำกินหิวน้ำมากมันมีโจรสลัดอยู่บนเรือด้วย <laughs> โอ้ยชีวิตทำอะไรดีอ่ะทีเนี้ย งั้นเราปักไฟรอบๆก่อนนะ แบบว่าสู้ผีคืนนี้ไม่เป็นไรสักคืนหนึ่งเพราะว่าปรสิตอะยังไม่มาเว้ยคืนแรกอะผมรู้เพราะว่าผมไปเล่นมาแล้วเล่นมาหน่อยหนึ่งก็เล่นมาแค่นี้แหละจริงๆมันก็มาไกลเท่ากันเลยแหละผมเล่นคืนแรกแล้วผมตายด้วย skeleton นะผมเลยลบแบบนั้นทิ้งไปแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปหรอกหมายถึงแบบว่าไปลองเล่นแบบทดลองระบบอะไรเงี้ย มางั้นเดี๋ยวเราเผาทรายก่อนนะเพราะว่ามันมีค่าน้ำด้วยข้างล่างอะเราต้องแบบว่าบริหารค่าน้ำค่าอาหารเหมือนนี่เลยเหมือน mod ที่แล้วอะแล้วก็อันนี้มาคาเป็นแก้วเอ้ย อ๋อนี่ไงไอ้ปรสิตตัวเล็ก ไอ้ตัวนี้แหละถ้ามันแบบอุ๊ย เฮ้ยเฮีย baby skeleton what the fuck ทำไมมันเดินแบบนั้นวะทุกคน โอ้ มึง เอ้ยทำไมมันเดินแบบนี้เนี่ยโอ้ ทำไมมันเป็นงั้นวะเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะตัวอะไรวะ ชิบหายมึง ทำไมมันเดินแบบนี้วะทุกคน โอ้โหมึงโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลย <coughs> โอ้ย โอ้แม่งขี่หลังกันด้วยแมงมุมโถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ย ไปฆ่ามันโอ้โหโอ้โห โอ้โหขอกินก่อนนะ นี่ตัวอะไรวะ กัดไหมอ่ะ เอาดิเอาดิน้อง แมงมุมมันเมื่อกี้ไอ้ฝูงแมงมุมมันไปไล่กัด baby skeleton นะทำให้เราแบบรอดไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตักน้ำกินก่อนแล้วกันนี่น้ำทะเลน้ำเกลือ โอ้ยติดสถานะนะจริงๆมันต้องกรองน้ำก่อนแหละตอนเด็กๆอ่ะผมเคยดูเว้ยไอ้ mod เนี่ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้จริงๆอ่ะอะไรมันสู้กันอยู่วะนะเต็มเลยโอ้ย โอ้ยเนี่ยมันจัดโอ้ยแม่งพ่นน้ำด้วย เฮ้ยอย่าเบงเข็มมานะ What the fuck <laughs> เฮ้ย มาแล้วเหรอตัวแรก เฮีย มาแล้วว่ะ ปรสิตตัวแรกของเราไอ้เหี้ย creeper เลยเนี่ยหน้าตาแปลกยิบหาย ไปแล้วครับ พี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ กลางคืนมันน่ากลัวจังวะตายสองรอบแล้วเนี่ย วัด เหี้ยอะไรน่ะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยมอสเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เหนื่อยวะ ไอ้เหี้ย ไปแล้วครับ bye bye เด้อครับ Calamity แม่งโหดที่หายเลย ผมเจอโคตรพ่อโคตรแม่แมงมุมไปผมไม่รู้จะทำอะไรเลยชีวิตฆ่ากันเอง ไปละ โอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย โอ้ยไปแล้วพี่ อีเขี้ยวไม่ยศไม่ยศมาดิมาดิ ตายกี่รอบแล้ววันนี้เชี่ย คืนแรกยังขนาดนี้ ไม่เอาละของบ๊ายบายลาก่อนทุกอย่าง นี่ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ปูเหรอ โอ้ยโอ้ยยายา <laughs> ไม่กอดไอ้เหี้ย โอ้เอาเหอะเอาเหอะ เอาเหอะพวกมึง โอ้ย เจ็บโอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า น้อง พี่ชาย อ่ะฆ่ากูเลยอ่ะ มาเลยมา ให้มันจบๆไป เราสามารถวิ่งไปเก็บของได้ไหมตอนเช้าแล้วเนี่ย แต่ตีโคตรแรงอ่ะโอ้นี่ไง The fuck ถามจริง โอ้ย เหนื่อยโว้ย ค่อยๆขึ้นช้าๆอ้าย สักที อันนี้คือบีคอนนะแปลว่าเราต้องรีบตีน่าจะใช่นะ พี่ชายมา มาพี่มา มาพี่มา ผมว่าเราต้องไปหาแบบว่าที่ปักแหล่งปักฐานปักชีวิตไปแบบว่าดีๆแล้วแหละตกใจหมูดำนึกว่าเป็นพวกนั้นนะ อันนี้อะไรมีอะไรไหมเนี่ยนี่คืออะไร คืออะไรวะกูติดอะไรวะเนี่ย ที่ไหนควรจะเป็นที่ปักแหล่งปักฐานปักชีวิตไว้กับเรา ที่ไหนดีเนี่ยนะถ้าเป็นน้ำมันเป็นพิษเราจะกินน้ำบ่อยหน่อยนะ อาจจะต้องแบบยืนรอ ห้ามวิ่งอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันอุ้ยมีเสามีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เจอบ้านปะผมว่าหลังนี้แหละ safe เฮ้ยมีถ้ำด้วย เออดีดีดีโอ้โหแต่บ้าน โอ้โห โอ้โหมึงก็นะ มึงก็นะ ปอนดีๆก็ไม่ได้น้อง เฮ้ยมีเตียงมีอะไรให้เต็มครบอุ้ยมีของเต็มเลยแต่นี้น่าจะเปิดไม่ได้ขอสำรวจก่อนแล้วกันนะจะได้แบบว่ารู้ว่ามัน safe จริงๆ เฮ้ยมืดจัง ลงยาวลงไปไหนวะเนี่ย What the fuck อะไรอ่ะ โอ้โห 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 อ๋อ <laughs> ไอ้ Rocket Creeper นะ มันเป็นแบบว่าทางยาวลงมาลงเหมืองอ่ะเออดีนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องออกจากบ้านไปลงเหมืองก็ลงเหมืองในนี้ได้เลยแต่ถ้ามีตัวอะไรอยู่ในเหมืองแล้วมันก็ค่อยขึ้นมาก็อาจจะบัดซบชีวิตอยู่เดี๋ยวขอขึ้นไป save บนเตียงก่อนแล้วกัน ของในเก็บไปเลยช่างมัน <laughs> เก็บไว้จะได้แบบว่าไม่ต้องไปตกที่อื่นนะอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรวะ อันนี้มีชุดเกราะมีกางเกง มันคือ coffee เหรอมันคือกาแฟเหรอเอาขวดน้ำมาแล้วก็เอาเต็กมา ไปเริ่มสำรวจกันดีกว่าสวัสดีครับ บ้านนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ save เว้ย ขอไม้ก่อนนะกันนะ <laughs> ขอประตูได้ขอบคุณไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ดูจากตาเปล่าแล้วก็ดูเป็นแบบว่าเป็นบ้านพังๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมอนมันแหลกๆไหมเหมือนผมเล่นออนไลน์เลยแต่จริงๆผมไม่ได้เล่นออนไลน์ด้วย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยไปไหน มันมีเหล็กในมืออ่ะขอได้ไหม ขอได้หรือเปล่า ถ้าไม่ให้ปล้นนะ ปล้นนะ <laughs> ไม่ให้ปล้นนะไอ้น้อง บอกว่าไม่ให้ปล้นนะ <laughs> ขอบใจเด้อ อันนี้กินน้ำได้ไหมกินน้ำไม่ได้นะผมว่าผมโดนกิ้งก่าล่อซื้อแล้วแหละบอกว่าอย่าพึ่งไง ขออนุญาตเข้าบ้านก่อน ขอเข้าบ้านก่อน ปิดตู้ save โอเค น้องนอน <laughs> บ๊ายบาย เหนื่อยจิ๋วเลยถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ช่วยผมเล่นด้วยนะทุกคนไม่ใช่ทิ้งกันเคว้งคว้างงี้นะบ๊ายบายไปแล้ว